สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามตัวเลขความฝันกับคุณยาย สองเจ็ดศูนย์ เนาะค่ะรอบเมื่อกี้ หกเจ็ดกับเข่าตรงๆเนาะค่ะของคุณยายค่ะ หกเจ็ด เข่าตรงๆค่ะ และรอบนี้สาวหนิงกับบ่พลาดค่ะ สาวหนิงก็ได้เดินทางมายังบ้านของคุณยายเนาะค่ะ เพื่อติดตามตัวเลขความฝันกับคุณยายอีกรอบค่ะ ค่ะ และตอนนี้คุณยายเพิ่นก็ได้นั่งท่าอยู่ยังบ้านของเพิ่นเนาะค่ะ เพื่อที่สิเว้าความฝันให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟัง รอบนี้คุณยายเพิ่นฝันว่า ผีพ่อเพิ่นมาบอกเลขเนาะค่ะเนาะ สามโตวกับสองโตวค่ะเดี๋ยวเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดก็ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันกับสาวหนิงเลยค่ะ ไปค่ะ
กับสวัสดีครับคุณยายสองเจ็ดศูนย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณยายสองเจ็ดศูนย์
สวัสดีครับคุณยายครับคุณยายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณยายสองเจ็ดศูนย์ค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะ คุณยายของเฮานี่ฝันดีแห้งงวดที่ผ่านมาเข้ามาสองงวดครับ เอฟ ซี อันนี้ก็ใกล้ฮอดมือแล้วครับคุณยายครับ ความเคลื่อนไหวเป็นจังไดครับฝันดีที่บ่ครับคุณยาย
ฝันนี่ ฝันตัวเก่าล่ะ
ฝันตัวเก่า
พอมาหาคือเก่า
อุ้ยพอมาหาอีกแล้วครับ เอฟ ซี เนาะ รถมอเตอร์ไซค์ผ่านครับบ้านคุณยายของเฮาอยู่หน้าทางครับ เสียงแทรกซ้อนมากก็ขอโทษขออภัย
เสียงรถนี่โอ้ย
พ่อเพิ่นมาเมื่อใดครับนี่ครับโค้งสุดท้ายของเฮานี่ครับ
มาเมื่อคืนวาน
มาขึ้นว่าน ครับผม อันเพิ่นได้นำสิ่งของมาให้บ่ครับคุณยาย
เอามาคือกัน
ครับผม
มาคือกัน
เอาสิ่งของสิ่งหยังมาให้หลายอย่างเนาะ บัดนี้ คุณยายของเอาเลขไปเสี่ยงยังครับ
เสียงอ่ะ
เสี่ยงแล้ว
เลขเจ้าคือสิเข้าอยู่คนว่า
โอ้ยสาธุสาธุบ่พลาดครับเข้ามาแล้วสองงวดซ้อนครับท่านผู้ชมที่ติดต่อกันนี่คุณยายสองเจ็ดศูนย์ของเฮาครับแต่ที่ผ่านๆมานี่ก็เข้ามาหลายงวดได้ครับ เอฟ ซี เนาะที่ บ่าวแอมบ่ทงกับทีมงานมาทายถ้ำนี่ก็ ถือว่าแสนแตกก็มาหลายเทื่อครับ นี่งวดที่สามครับที่ต่อเนื่องมานี่ครับ วันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับเพิ่นมาเกาะกงหัวที่บ่ครับคุณยาย
จ้ะ
เพิ่นเอาเลขมาแต่ไสเพิ่นบอกบ่ครับ
บ่บอก
บ่บอกเลยเนาะครับเนาะ
บ่บอก
เป็นความลับของคุณพ่อเพิ่นที่เสียไปแล้วก็ได้ครับท่านผู้ชมเนาะนี่ล่ะ เพิ่นอยากให้ลูกเต้าลูกหลานมีโชคมีลาภครับคุณยายสองเจ็ดศูนย์ของเฮา
มึงมึงก็ซื้อซื้อแน่คุณวะ
ครับผม ครับ
สิบบาทห้าบาทมึงก็ซื้อแน่คุณวะ
ครับแม่นอยู่ครับคุณยายเนาะ
<laughs> ยายบ่ซื้อ
ครับผมคุณยายเอาลอตเตอรี่เนาะครับเนาะ ให้ขอถือขอให้ถือรางวัลที่หนึ่งเนาะคุณยายจับไว้ลอตลอตเตอรี่ซื้อยังครับนี่
ยัง
ยังบ่ได้ซื้อครับเอาให้ใกล้ๆฮอดมืออีกสักก่อนจักหน่อยเนาะครับ เอฟ ซี เนาะจะมาติดตามอีกครั้งหนึ่ง อันพ่อเพิ่นมาบอกเลขตัวไหนครับคุณยาย
นี่ละ
ตัวไหนครับ
ตัวเก่านี่ล่ะ
บอกบอก
ห้าเก้าสามกับสี่ห้านี่แหละตัวเก่านี่
ห้าเก้าสามกับสี่ห้า
อืม
เลขสามตัวนี่ห้าเก้าสามครับ เอฟ ซี แต่เลขเก้ากับเลขหกนี่หมุนขึ้นจักหน่อยเนาะคุณยายเนาะ
งาน
ครับเลขสี่ห้านี่ก็สวยงามได้ครับ เป็นตัวเลขที่
งามสี่ห้า
ครับ
แต่ว่ายายสอบสี่ห้า
อืม แต่ยายมักสี่ห้าบ่ครับ
สี่ห้า
โอ้ คุณยายของเฮามักสี่ห้า ผีพ่อนี่ ห้าเก้าสามครับ เอฟ ซี ก็ตัดเลนเนาะ บัดนี้อันความเคลื่อนไหวของผีอัน มาแต่กำแพงวัดล่ะครับคุณยายมาบ่ครับ
บ่มาบ่มา
บ่ปรากฏตัวเลย
บ่คันพ่อมาเขาบ่มา
เขาสงสัยเขาย้านเนาะครับเนาะ
อ๋อ
นี่ล่ะสงสัยเขาย้านครับ เอฟ ซี เนาะ
เขาบ่มา
มามากับเข้าบ้านบ่ได้ดอกคุณยายเนาะเพราะว่าเจ้าที่เจ้าทางของคุณยาย
บ่ ที่เจ้าทางบ่ให้เขามา
ครับ ดูแลรักษาอยู่ในบ้านนี่เพิ่นบ่ให้
อืม
ดวงวิญญาณต่างๆมาเข้ามาในบ้าน
รบกวนบ่มา
ครับ
บ่กล้าเข้ามาหรอก
ครับผม
คุณยายเอาของเอาเลขไปเสี่ยงกับฝันดีบ่คะ
ฝันดีฝันว่าจะเขาเอาของมาให้
ฝันดีฝันดี นั่น
ฝันว่าได้สิ่งได้ของค่ะ
เขาเอาแตะของมาให้แล้ววะ
ครับ
มันสิ
ถือว่าเลขเข้าแล้วเนาะคุณยาย
มันสิเข้าเลขเจ้าอยู่แล้ววะ
ครับ
ค่ะ
เอาไปเสี่ยงสามตัวหรือสองตัวคะ
ทั้งสามตัวสองตัว
ทั้งสามตัวทั้งสองตัวครับ
อืมค่ะ
เอฟ ซี เนาะนี่ล่ะครับบัดถ้า เอฟ ซี ฝันเกี่ยวกับคุณยายสองเจ็ดศูนย์ของเฮาก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับคุณยายเนาะ
อืม แม่น
ครับ อิหยังอีกครับคุณยายบาดนี้
บ่มี
น้องชายหลานชายมาหาบ่
บ่บ่บ่มา
มิดซีรีเลยเนาะครับเนาะ
คันพ่อมาบ่มา
บ่มา
พวกนะ
หลายงวดเลยได้ครับ หลานชายนี่ ครับเอางวดนี่จังๆครับท่านผู้ชมยายสองเจ็ดศูนย์ของเฮานี่มักสี่ห้าครับแล้วก็เลขสามตัวผีพอมาหานี่ห้าเก้าสามครับ
บ่ อืม
สิจดไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะครับคุณยายเนาะ
อ๋อ
ครับอิหยังอีกครับเพิ่มเติมครับคุณยาย
บ่มีเพิ่มเท่านี้
พระธุดงค์มาหาบ่ครับ
บ่บ่บ่
บ่มาครับเอฟ
บ่มา
ซี เอาบ่เป็นหยังครับท่านผู้ชมเนาะ
มาพอพอมามันถือเลยล่ะ
ครับผมอุสาธุสาธุเนาะครับ เอฟ ซี เนาะให้มีโชคใหญ่ครับคุณยายสองเจ็ดศูนย์ของเฮาครับเดี๋ยวให้คุณยายสองเจ็ดศูนย์ของเฮาพักผ่อนครับท่านผู้ชมเนาะคุณยายเพิ่นก็แข็งแรงดีครับท่านผู้ชมหน้าแดงจึงคืงเลยครับ
อืม ใครแน่ล่ะเดี๋ยวนี้
<laughs> ครับผมใครแน่ล่ะครับท่านผู้ชมใครแน่แล้วครับผมกราบขอบพระคุณคุณยายสองเจ็ดศูนย์ครับที่ให้ตัวเลขดีๆเด็ดๆ เอฟ ซี ครับไว้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภงวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ครับกราบขอบพระคุณครับคุณยายสวัสดีคร
ขอบัคุณครับ
บ
ขอบคุณค่ะคุณยายขอบคุณ
คุณยายครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คุณยายค่ะ ค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของ คุณยาย สองเจ็ดศูนย์เนาะค่ะเนาะค่ะเลขสามโตวค่ะห้าเก้าสามห้าเก้าสามเลขสองโตวสี่ห้าสี่ห้างวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ค่ะ รอบเมื่อกี้เลขคุณยายกับเขาเต็มๆเนาะค่ะ หกเจ็ด ค่ะ ค่ะ แล้วรอบนี้คุณยาย เพิ่นสิให้โชคใหญ่เนาะค่ะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อเลขคุณยาย สองเจ็ดศูนย์ ค่ะ เทื่อเพิ่นให้โชคใหญ่รางวัลใหญ่นำเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขหูสุขคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ สุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ